เคยไหมคะ รู้สึกว่าสมัยก่อนเงิน 100 บาทใช้ซื้อของได้เยอะมาก แต่พอมาตอนนี้ค่ะ เงิน 100 บาทใช้ซื้อข้าวมื้อเดียวก็แทบจะหมดแล้ว แล้วปัจจัยอะไรล่ะที่ทำให้ของต่างๆ ราคาแพงขึ้น วันนี้มาคุยเรื่องนี้กับมีนภาวิชุการ ที่จะพูดคุยเรื่องของเศรษฐศาสตร์แบบง่ายๆ ที่คุณครูเองก็สามารถนำเรื่องนี้ไปคุยกับเด็กๆ ในชั้นเรียนได้เหมือนกัน กับหัวข้อของเราในวันนี้ เมื่อก่อนเคยซื้อถูกกว่านี้ ปัจจัยอะไรที่ทำให้ของต่างๆ แพงขึ้น กับรายการเรื่องนี้ในหนังสือเรียนก็มีนะ รายการที่จะพาคุณครูมาพลิกหนังสือ เปิดมุมมองด้วยคำถามที่เชื่อมโยงสู่ชีวิตจริง ที่ช่อง YouTube Aksorn Education จาก EP 1 ค่ะ ที่เราพูดถึงเรื่องอุปสงค์และก็อุปทาน ก็เลยมีคุณครูหลายท่านถามเข้ามาถึงเรื่องของเงินเฟ้อ วันนี้ค่ะใน EP 2 เราก็เลยจะมาพูดถึงเรื่องนี้กัน เงินเฟ้อค่ะ คือสภาวะที่ข้าวของต่างๆ ราคาสูงขึ้น แต่ว่าเงินในกระเป๋าสตางค์ของเรายังคงมีเท่าเดิม ก็เลยกลายเป็นว่าเงินที่เรามีอยู่ค่ะ ซื้อของได้น้อยลง อย่างเช่นค่ะ ตัวอย่างสุดคลาสสิกมากๆ เรื่องราคาทองคำเมื่อ 60 ปีที่แล้วทองคำราคาบาทละ 400 แต่ตอนนี้ค่ะกำเงินไป 50,000 บาท ก็อาจจะได้ทองที่ไม่ถึง 1 บาทด้วยซ้ำฟังแล้วชวนอึ้งเลยใช่ไหมคะ เราจะมาดูกันค่ะว่าแล้วปัจจัยอะไรที่ทำให้ของแพงขึ้น ผ่านตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่น การตั้งราคาก๋วยเตี๋ยวสักชามหนึ่งกันค่ะ สมมติค่ะว่าเกิดภัยธรรมชาติ มีโรคระบาด น้ำมันหรือว่าวัตถุดิบเชื้อเพลิงค่ะราคาแพงขึ้น ก็จะเริ่มส่งผลแล้วว่าหมูก็จะเริ่มแพง เส้นก๋วยเตี๋ยวก็อาจจะเริ่มหายาก เหล่านี้ค่ะเราเรียกว่าความผันผวนของราคาวัตถุดิบ ซึ่งส่วนหนึ่งค่ะก็เกิดขึ้นจากเรื่องของอุปสงค์และก็อุปทานด้วย นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีปัจจัยอย่างเช่น ค่าเช่าร้านที่แพงขึ้น หรือว่าเจ้าของร้านที่ต้องขึ้นค่าจ้างให้กับพนักงาน และบางช่วงค่ะรัฐเองก็อาจจะขึ้นภาษีในสินค้าบางอย่าง เหล่านี้ค่ะพอเกิดขึ้นพร้อมๆกัน ก็เลยทำให้เกิดสภาวะเงินเฟ้อค่ะ ทีนี้ค่ะมามองในมุมของร้านค้ากันบ้าง พอเกิดเรื่องของเงินเฟ้อร้านก็เลยเลือกที่จะขึ้นราคาก๋วยเตี๋ยวให้แพงขึ้น หรือว่าบางร้านค่ะ อาจจะเลือกใช้กลยุทธ์ shrinkflation ก็คือคงราคาไว้นั่นแหละ แต่ว่าเลือกลดปริมาณก๋วยเตี๋ยวลง ก็เลยกลายเป็นว่าพอเราไปกินก๋วยเตี๋ยวเลยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมปริมาณมันถึงน้อยลงกว่าเมื่อก่อนเป็นครึ่งนึงเลยเนี่ยหรือเด็กๆค่ะ อาจจะนึกถึงขนมขบเคี้ยวที่ขนาดถุงเท่าเดิมเลย แต่พอเปิดมา เอ้าทำไมมีแต่ลมซะอย่างนั้น แล้วใครกันล่ะที่จะทำให้เรื่องนี้เข้าที่เข้าทางมากขึ้นคำตอบส่วนหนึ่งค่ะ ก็คือการที่รัฐบาลจะออกนโยบายต่างๆออกมา อย่างเช่น การเลือกใช้นโยบายทางการคลัง ในการเพิ่มภาษี ลดการลงทุนในโครงการของรัฐ เพื่อที่จะได้ลดการจ้างงานลง หรือว่าการที่ธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ เลือกใช้นโยบายทางการเงิน ในการเพิ่มอัตราดอกเบี้ย แล้วก็ชะลอการให้สินเชื่อ ก็เลยทำให้เงินในระบบเศรษฐกิจลดลงค่ะ ซึ่งเงินเฟ้อไม่ได้มีแค่ด้านลบซะทีเดียวค่ะ เพราะว่าถ้าเงินเฟ้ออยู่ในระดับที่เหมาะสม ก็จะส่งผลดีต่อเศรษฐกิจด้วยซ้ำ เพราะว่าทำให้เกิดการลงทุน ทำให้เกิดการผลิต มีการจ้างงาน และแน่นอนค่ะว่าก็ทำให้ประชาชนของเรามีรายได้ไว้ใช้สอยมากขึ้นค่ะ แล้วเรื่องที่เล่ามาค่ะ จะนำมาจัดกิจกรรมในชั้นเรียนได้ยังไงบ้าง ตัวอย่างแรกค่ะ อาจจะให้เด็กๆลองเขียนไดอารี่ดู เริ่มต้นคุณครูอาจจะให้เด็กจับสลากว่าตัวเองจะได้รับบทบาทเป็นใครในสังคม อย่างเช่น ได้รับบทเป็นหัวหน้าครอบครัว เป็นพนักงานออฟฟิศที่กำลังผ่อนคอนโดอยู่ หรืออาจจะได้รับบทเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว จากนั้นค่ะ ครูเล่าสถานการณ์ที่เกี่ยวกับสภาวะเงินเฟ้อ อาจจะเป็นช่วงวิกฤตต้มยำกุ้งในปี 40 หรือว่าช่วง post covid ในปี 64-65 ค่ะ แล้วก็ให้เด็กๆ ลองเขียนไดอารี่ดูซิว่า ถ้าตัวเองเป็นบุคคลที่ได้รับมอบหมาย น่าจะมีวิธีการคิด น่าจะกำลังเจอกับสถานการณ์อะไร แล้วก็อยากที่จะแก้ปัญหาชีวิต หรือว่ามีความคาดหวัง มีความหวังแบบไหนในชีวิตของตัวเองบ้างค่ะ หรือจะทำกิจกรรมที่เน้นการพูดแล้วก็การแสดงออกมากขึ้น อย่างการเล่นบทบาทสมมุติ โดยครูค่ะแบ่งเด็กๆออกเป็นกลุ่ม จากนั้นค่ะให้แต่ละกลุ่มลองไปค้นหาข่าวที่เกี่ยวกับเงินเฟ้อ แล้วก็ให้ในกลุ่มเนี่ยออกมาเล่าข่าว โดยจำลองว่าถ้าเป็นนักข่าว ถ้าเราเป็นประชาชนทั่วไป หรือว่าถ้าเราเป็นคนจากหน่วยงานรัฐเนี่ย เราจะออกมาเล่าเรื่องนี้ได้ยังไงบ้าง กิจกรรมทั้งหมดค่ะที่นีนได้เล่าไปเนี่ย นอกจากจะส่งเสริมให้เด็กๆเข้าใจเรื่องของเงินเฟ้อ เรื่องนโยบายทางการเงิน เรื่องของนโยบายทางการคลัง ก็ยังช่วยให้เด็กๆได้ฝึกการคิดวิเคราะห์ การติดตามข่าวสาร และที่สำคัญค่ะช่วยให้เด็กเนี่ยมีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น เพราะว่าได้ฝึกการจำลองตนเองเป็นบุคคลอื่นๆ ซึ่งเป้าหมายเลยก็คือทำให้เขาเกิดความเข้าใจ แล้วก็ยอมรับในความคิดเห็นที่หลากหลาย โดยเริ่มต้นจากการสังเกตสิ่งรอบตัวค่ะ แล้วก็นำเรื่องนี้มาคุยร่วมกันในชั้นเรียน และเรื่องนี้นี่เองค่ะที่เป็นเป้าหมายส่วนหนึ่งของการเรียนสังคมศึกษาค่ะ EP หน้าเราจะมาพูดถึงเรื่องไหน มาแนะนำการสอนอะไรบ้าง ติดตามกันครั้งหน้ากับคำถามจากสิ่งรอบตัว ที่จะพาคุณครูมาพลิกมุมมอง สอนบทเรียนใหม่ๆ กับรายการเรื่องนี้ในหนังสือเรียนก็มีนะ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนความรู้ดีๆจากนีนและพวกเราชาวอักษร ที่ช่อง YouTube Aksorn Education ค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education